ต้องมายองอย่างนี้ เอากัสมันมองเห็นไหม
มันก็เห็นประมาณเสี้ยวหนึ่ง
แน่ใจ
ที่คุณมาดูดิ เนี่ยประมาณเสี้ยวหนึ่งอะ ไปดูดิเสี้ยวหนึ่งอะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
คุณดูจะเห็นไหมอะเมื่อกี้ ถ้าเกิดอันนี้มันล้มมา
ได้
จะมี
ก็ฉีด
หาย
เห็นปะ
เห็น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 ถึงว่าพ่อจะเบลอไปหน่อยก็ตาม สวัสดีครับกล้องทำงานอยู่บ่
โอเค กูว่าแล้ว
โอเคโอเคมาก โอเคจริง
เหมือนใหม่
ๆโอเค
ข้างข้างเหมือนใหม่ โอเค บุคคลที่สาม ฉันคือพระเจ้า
เพลงห้านาทีป้าลองเอาห้านาทีดิ
ไหน
เพลงอันสุดท้ายอ่ะ
อ่านออกเหรอ
ฮะ
อ่านออกเหรอ
อ่านไม่ออกแต่เห็นมันน่าดี
เฮ้ยเนี่ยแหละ นี่แหละอันเมื่อวานที่เราเล่น
บอกเลยว่าอันนี้ทรมานนิ้วมาก
ใช
มีค่รั้งหนึ่งอ่ะที่โซนิกธรรมดาด้วยใช่ไหม แล้วก็มาแล้วก็อยู่ดีก็พุ่งใส่เราใช่ไหมแล้วก็เหมือนคำพูด หรือเปล่า รอสี่ชั่วโมง
รอดูเดี๋ยวก็รู้
คุณไม่ต้องไม่ต้องก็ได้เพื่อนเราเราเห็นแล้วเราเคยเล่นแล้ว ว่าไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ไม่เห็นอะไรจริงๆ ให้เราถือให้ไหม
งั้นงั้นปรับกล้องให้หน่อย
ปากตรงไหนอ่ะ
ก็คือปรับยังไงก็ได้ให้เห็นนะ
งั้นเราถือให้แล้วกัน
เออจบ โอ้โห โอ้ตั้งแปดนาทีจริงเลย สงครามความทรมานเริ่มขึ้นแล้ว
ดูความทรมานจากนิ้วเขาสิครับ คุณว่ากี่ตัวแล้ว เขาผ้าประมาณสิบห้าแล้วมั้งน่ะ ผ้ากี่ตัวแล้วทุกคน
ดูไม่ได้มึงดูให้หน่อย
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
ยี่สิบสองยี่สิบสอง โอเคตอนนี้
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
แปด
สามเอ็ดสามสองสามสามสี่
มึงก็ให้คนดูดูหูกูเนี่ย
สอง ไม่ไม่ได้ดู
อ๋อ
เพราะกล้องมันอยู่ตรงนี้ กล้องมันอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ
อ่ะเก่าให้เพลงเก่าให้เก่าให้ จบจบเพลงนี้จบเพลงนี้ไปเล่นแบดบอลไหม
ก็ได้ เล่นในเมาส์เล่นในเมาส์เล่นเล่นในเมาส์เริ่มเป็นแล้ว
เผื่อก็ได้ เผื่อก็ได้ ส่วนเราจะเป็นคนคำนวณเลขให้กัน เฮ้ยเพลงมันนะแต่คือเนี่ย มันที่มันเป็นโซนิกเหมือนกันแต่เป็นร่างปีศาจ
ชิ้นส่วนวิทยาจากร่างกายเอากัด
ชุกุลเวลาพลาดตรงไหน ตรงนี้แหละ ตรงนี้พลาดเป็นร้อย มีอีกจุดหนึ่งคือตอนที่สู้กับ ไอตัวสักตัวหนึ่งจำไม่ได้
นักเคิลเหรอ
มั้ง
เอ็กแมนนี่ไงนักเคิล
น่ะตรงนี้เลยอะตรงนี้เลยอะที่พลาด เห็นไหมครับเห็นเห็นเขาไหมครับเออ ฮ่าแล้วปก็ออกมาแล้วก็ปรับ เฮ้ยยกก็เก่งอยู่นะ โอ้ย สงสารมึงเลยคนที่สร้างใหม่แบบไม่สงสารคนเล่นเลยอะ
โดยเฉพาะคนเล่นในมือถือ
ใจอยู่ทรมานนิ้วมากอะ สมมติเฮ้ยรู้ไหมหนึ่งในนั้น
คือเขาไม่มีที่กดพักเลย
ชื่อคุณชื่อคุณรู้ไหมหนึ่งในนั้นคือใคร
เรา ออกัส
<laughs> ใช่ แหม
เพราะ
ทรมานนิ้วจะกินน้ำก็ต้องอดกินคอฝืดคอแห้ง นี่ไม่ใช่คนเราหิวน้ำตอนตอนนาทีที่เท่าไหร่
สาม
ใช่ แล้วมันต้องรออีกนาน <coughs> จนเราทนไม่ไหวจนต้องให้พี่เราที่เล่นพอพอเก่งอยู่ต้องเล่นให้ระหว่างนั้นนะ <laughs> เป็นอย่างมันก็ไม่อยู่เฉยๆละ <laughs> คุณห้านาทีละ
รู้
เอ็งรู้ได้ไง
อีกสี่นาทีเนี่ยเห็นไหม
กล้องห้ามอยู่เฉย
เอาการ์ดกล้องก็อยู่เฉยๆด้วยวะ
ตีมันมัน
ว่ามาแน่กูไม่รอด
ตัวอะไรเดินมา จึ๊บ พี่ชูกุลตัวชูกุลกลายเป็นอะไรตัวชูกุลรู้ไหมตัวชูกุลกลายเป็นตัวอะไร
เบคอนแยกส่วนได้
ผิดกลายเป็นกลายเป็นลูฟี่ไปแล้ว
เออถูก
อ๋อบากี้บากี้บากี้เนาะที่สามารถแยกแยกร่างได้ ไม่ใช่ไปถามนวิวดู บากี้
ไม่เราเหมือนจิมเบย์ใช่ไหมที่มันอ้วนๆอ่ะเออใช่ไหม
อืมอืมแต่นี้แยกส่วนมือนะนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่เลยจิมเบย์
บากี้ ชูกุลเห็นชูกุลดูถึงบากี้ยัง
เออดูเลยแล้ว
ชูกุลรู้ไหมถ้าสกีของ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 ลูฟี่คืออะไร นี่คือ
ไม่รู้รู้แต่นารูโตะก็คือ มันจะมันจะมี skill โป๊ของนารูโตะอ่ะชื่อว่าคาถาลันจวนเคยดูไหม
ชูกุลเนี่ยนี่คือท่าของมันชูกุล
กลายเป็นผู้หญิงอ่ะนารูโตะ
ท่าของลูฟี่คือแบบ นี่คือบากี้กำลังไปสู้กับคุณนี่คือนี่คือลูฟี่ รู้ไหมมันไปต่อยตรงไหน
หำ
นั่นแหละนี่คือบากี้ ทำไมต้องทำหนูอย่างนี้ ทุกคนภาคคือตัว สามร้อย อันนี้ตัวอะไร
เอ้ยเอ็กแมนเอ็กแมน
เอ็กแมน ไข่เอก
ไข่ชายใช่ไหม ฮะเอกแปลว่าไข่แมนแปลว่าชายเอกแมนโอเคไข่ชาย เอกแมนบอกเมื่อไหร่ฉันจะมีผม
ทุกคนเพลงกี่กี่นาที
แปดนาทีแม่ก็เก้ามั้งรอบเนี้ย
พี่เกียรถือ
ออกัส เออพอแล้วล่ะ
ใครมีขาตั้งกล้องมาช่วยด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวบอยเฟรมมันกลายร่างเป็นร่างทองนะเห็นไหมมันลอยอยู่อะ
ว้าสวย <laughs> สวยไหม ชื่อคุณเป็นไงบ้างสวยไหม
เออแต่ถ้าในเกมจริงมันอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงก็ได้
นั่นสิ แต่มันสวยไหมล่ะ
หรือเขาหรือเขาดัดแปลงเหรอ
เมื่อกี้เราก็ไกลเกินไปขอโทษ
ให้ดาแล้วตอนนี้คลิปแปดนาทีแล้วใช่ไหม
เก้านาที
ว้าว เรื่องเพลงนี้สิบนาทีแล้วใช่ไหม มาดูเพลงนี้
จะสิบแล้วเนี่ย จะสิบแล้วเนี่ย จะสิบแล้วเนี่ย
สิบแล้วใช่ไหม
ไม่เก้านาทีอยู่ ขาตั้งกล้องตัวจริง
การ์ด
อยู่ไม่สุข
การ์ดเอาดีๆ
เออก็น่าทำดีอยู่เคเมื่อยมือ
ดีของเองไม่ใช่ดีของเราอะ
อีกกี่นาทีเออสาม ว้าว
โอ้ยไม่ต้องดูก็ได้ เราดูเองแล้วเองไม่ให้คนดูดู
ก็อยากดูมั่ง นะบังหน้าจอมาเลยเนี่ย
โอ้ยการ์ดนี่ เป็นไอ้นี่ที่แย่มากเลยเป็นกล้องขาตั้งกล้องที่แย่
เอา
เองเล่น